สะดวกดีนะครับ มันสะดวกแล้วก็มันทำให้การทำกาแฟรวดเร็วนะฮะแล้วก็แน่นอนทุกแก้ว
ULKA Installation
สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการ ULKA Installation วันนี้นะครับเราจะไปติดตั้งกันที่จังหวัดเพชรบุรี อันนี้นะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ เป็นผู้ช่วยช่างของผมนะครับ ช่างฝีมือดี สุดยอดแล้วครับ วันนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ ไปเลยกันเลยครับ
โอเคพี่ให้ผมถ่ายรูปใช่ไหมโอเคพี่ พี่เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เลยโคตรหล่อพี่ โคตรหล่อ
อ้าว ทำอะไรกันเนี่ย จะแอคอะไรกันนักหนาลูกค้าโทรตามแล้วไปติดตั้งได้แล้วไป
โอเคพี่
ไปเร็ว
วันนี้เราก็มาถึงเพชรบุรีกันแล้วนะครับ ที่ More Awake Cafe เราไปลุยติดตั้งกันเลยครับผม ติดตั้งแค่นี้นั่งดูเฉยๆก็เสร็จ
ทางร้าน More Awake Cafe เลือกเซตเปิดร้านของทางร้าน ULKA ในเซตประกอบไปด้วย
เครื่องชงกาแฟ ULKA S9 Commercial
เครื่องทำน้ำแข็ง ULKA 45M
เครื่องกรองน้ำ ULKA G600
ตู้แช่นม ULKA 9CN
เครื่องทำโซดา ULKA Pro โซดา
เครื่องปั่น ULKA Blender และอุปกรณ์ชงกาแฟแบบครบเซตซื้อ 1 เซตได้ไปแบบคุ้มๆเลย
ร้าน More Awake Cafe มีพื้นที่ภายในร้านประมาณอาคารน็อกดาวน์ขนาดเล็ก เพียงแค่เซตเปิดร้านเซตเดียวก็สามารถเปิดร้านกาแฟได้แล้ว
โอ้โห
หลังจากที่มีการติดตั้งเครื่องเสร็จก็มีการสอนใช้เครื่องชงกาแฟและเครื่องทำน้ำแข็งเบื้องต้น
และตอนนี้เรามาถามความรู้สึกของพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
พี่รู้จักแบรนด์ ULKA ได้ยังไงครับผม
ผม search เอาจากใน Google เลยครับใน Google พอเห็นแบรนด์ ULKA ก็เลยสนใจเข้าไปดูที่บริษัทเลยครับ
เป็นไงบ้างพี่พอแบบได้ลองใช้เครื่อง
สะดวกดีนะครับมันสะดวกแล้วก็มันทำให้การทำกาแฟรวดเร็วนะฮะแล้วก็แน่นอนทุกแก้ว เร็วๆนี้นะครับพบกันที่ More Awake Cafe ที่เลียบกำแพงเบญนะครับหลังสถานีรถไฟนะครับสวัสดีครับ
ครับผมและแล้วเราก็ติดตั้งเซตเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับร้าน More Awake Cafe นะครับที่เพชรบุรีนะครับแล้วถ้าลูกค้าคนไหนนะครับสนใจเซตเปิดร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์ @ULKA มาได้เลยนะครับที่
ULKA ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต
ดูแลตลอดชีวิต